ครับ ขอสวัสดีบรรดาพี่น้องทุกๆ ท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีนะครับ สวัสดี brother กาตุด้วยนะครับ
สวัสดี brother
วันนี้เป็นโอกาสที่ดีนะครับ ที่มาสัมภาษณ์นักบวชคณะคามิลเลียนนะครับ brother เพิ่งปฏิญาณตนครั้งแรกไปนะครับ เขาเรียกว่านักบวชป้ายแดงนะครับ เดี๋ยวมีโอกาสสัมภาษณ์นะครับ เราจะใช้ตลอดการสัมภาษณ์นี้ในสองภาษา คือภาษาไทยและภาษาอาข่านะครับ Ghoer gaq aqyuif aqnyir yawqha nar dawqcawq puq ma lawr. Iqnan aqdir ha Aqkaqzaq-eu siqsaq ur-eu tiq ghaq คณะคามิลเลียน-eu brodaq-eu davler sawq-aq lawr, miqshuif pyur dmq sawq-aq lawr. Teumir aqyawf nar danqbae ler laer aer nga, aqyawf nae tanqpuq-eu, aqyawf nae baedov ler laer khawf aer nya nga. Aqdui nga aernar, คามิลเลียน lafkhoer bae aqyawf taf meuq nar maqjawr-a lawr. Teumir aqyawf tsawrmir aqyawf kur nga, aqgar nae oe nga laer tiqkawv lof hawlar ma lawr. ก่อนอื่นขอเชิญ brother นะครับ ได้แนะนำตัวกับบรรดาพี่น้องสักเล็กน้อยครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อคามิโล จตุเชอหมื่นนะครับ เป็นคนจังหวัดเชียงรายครับ เป็นชนเผ่าอาข่า ก็ผมเพิ่งปฏิญาณไปเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ ที่โคตรวัดนะครับ จังหวัดปราจีนบุรีครับผม ก็ขอพูดถึงคณะคามิลเลียน
ดีครับผม เอ๊ะ พูดถึงคณะคามิลเลียนเนี่ย นักบวชสีแดงนะครับ ว่าที่หน้าอกเนี่ย
ครับ
คืออะไร ประวัติความเป็นมาสักเล็กน้อยนะครับ brother
ครับผม ก็พูดถึงคณะคามิลเลียนนะครับ ทุกคนจะคุ้นเคยดีกับงานด้านสังคมสงเคราะห์นะครับผม ก็มีหลากหลายที่นะครับ ในประเทศไทยก็มี 10 ที่ด้วยกันนะครับ ก็ถ้าพี่น้องรู้จักกันดี พี่น้องเชียงรายเราก็จะรู้จักคามิลเลียนเชียงรายนะครับ เป็นศูนย์สงเคราะห์เด็กชาวไทยภูเขานะครับ แล้วก็จะเป็นศูนย์สงเคราะห์ช่วยเหลือเด็กพิเศษนะครับ ก็ที่นั่นนะครับ ก็จะมีการสงเคราะห์รับเด็กที่ด้อยโอกาสนะครับ เป็นเด็กกำพร้า หรือว่าเด็กที่ห่างไกลจากโรงเรียนนะครับ รับมา แล้วก็เราก็ให้การศึกษาให้ความช่วยเหลือนะครับ แล้วก็เราก็ดูแลทั้งทางด้านร่างกาย ทางด้านจิตใจนะครับ แล้วที่สำคัญก็คือทางด้านคำสอนนะครับ ที่เราจะสอนเด็กๆ นะครับ
ก็ให้เด็กเติบโตมาในความเชื่อที่เข้มแข็งนะครับ เอ๊ะ แล้ว brother กาตุเนี่ย ชื่อเล่น brother กาตุเนาะ
ครับ
กาตุเนี่ย brother กาตุ มีบอก ตูก็ได้ brother ตูนะครับ brother ตูช่วยอธิบายถึงแรงบันดาลใจหรือบ่อเกิดของกระแสเรียกของตัวเองหน่อยครับ ว่า เอ๊ะ รู้จักคามิลเลียนแล้วก็ตัดสินใจเข้าคณะนี้ได้อย่างไรนะครับ
ก็ตอนเป็นเด็กเนี่ย ผมเนี่ยเป็นเด็กที่ได้รับการสงเคราะห์จากศูนย์คามิลเลียน Camillian Social Center เชียงราย ผมอยู่ที่นั่นเนี่ยตั้งแต่เด็กนะครับ ตั้งแต่อายุ 6 ขวบนะครับ จนถึงจบ ป.6 เลยนะครับ จบ ป.6 เลย อยู่ที่นั่น 6-7 ปี แล้วผมก็ได้เห็นคณะคามิลเลียนเนี่ยแหละ ที่คอยทำงานเยี่ยมผู้สูงอายุ ดูแลเด็กพิเศษนะครับ แล้วมันค่อยๆ ซึมซับเข้ามาในใจของผมว่า เออ ทำไม คนเหล่านี้ทำไมมันเท่จัง ด้วยความเป็นเด็กนะ เอ้ย ทำไมใส่ชุดนี้มันเท่จัง ทำไม
คือรู้สึกว่าทัชกับยูนิฟอร์มก่อน
ยูนิฟอร์มก่อน อันนี้ของการปฏิบัติการทำงานของเขาก่อน แล้วก็รู้สึกว่า เอ๊ะ ชีวิตแบบเนี้ยมันน่าสนใจนะ แล้วมันก็ทำให้ผมเนี่ยค่อยๆพัฒนาจนเกิดเป็นกระแสเลือด แล้วก็พอจบ ป.6 ปุ๊บ ผมก็สมัครเข้าเป็นสามเณรเล็กของคณะคามิลเลียนครับผม แล้วก็ค่อยๆได้รับการอบรมตามขั้นตอนของคณะ แล้วก็จนได้ปฏิญาณครับ
แสดงว่าบราเดอร์ตูนเนี่ยประทับใจบรรดาสมาชิกคณะคามิลเลียนก่อน
ครับ
แล้วก็ประทับใจในยูนิฟอร์มด้วยนะ กางเกงสีแดงมันเท่นะครับ
ครับผม
จากนั้นเสร็จแล้วเริ่มเข้าสู่กระบวนการการอบรมเนี่ย มันมีกระบวนการการอบรมก่อนจะมาเป็นนักบวชคณะคามิลเลียนเนี่ย เรามีกระบวนการอย่างไร หรือใช้ระยะเวลานานแค่ไหนครับบราเดอร์
ครับ ก็ถ้าตามระยะเวลาการอบรม ขั้นตอนการอบรมนะ เริ่มแรกก็คือเป็นสามเณรเล็กก่อนครับผม 6 ปี
6 ปี หมายความว่าตั้งแต่ชั้น
ม.1 ถึง ม.6
อ๋อ ก็คือเป็นเณรเล็กก่อน 6 ปี
ใช่
ดูชีวิตก่อนนะครับ
ใช่
แล้วบ้านเณรเล็กเนี่ยเขาเป็นที่ไหนอ่ะ
บ้านเณรเล็กของเราเนี่ยมีอยู่สองที่
ครับ
นะครับ ที่ศรีราชาหนึ่งที่นะครับ เป็นบ้านเณรเล็กศรีราชานะครับ ที่นั่นก็จะเรียนอยู่ที่อัสสัมชัญศรีราชา ชลบุรีนะครับ ส่วนที่สองจะมีอยู่ที่เชียงรายนะครับผม เชียงรายก็จะเป็นเรียนอยู่ที่โรงเรียนเมงรายนะครับ มหาราชนะครับจะมีสองที่ด้วยกันครับผม
ครับ ครับผม แต่บราเดอร์จตูเรียนที่
เชียงราย
เชียงราย 6 ปี 6 ปีเสร็จแล้วนี่ยังไงต่อบราเดอร์
6 ปีเสร็จแล้วก็หลังจากจบ ม.6 ก็จะเป็นขั้นตอนของการเป็นโปสตุลันครับผม 2 ปี ก็ 2 ปีนี้ก็จะเรียนรู้จิตอารมณ์ของคณะนะครับผม แล้วก็ศึกษารู้จักกับคณะให้มากขึ้นนะครับผม แล้วหลังจากนี้ 2 ปี เป็นโปส 2 ปี ก็จะเข้าสู่ปีโนวิสครับผม
หมายความว่าจบ ม.6 แล้ว 6 ปีเป็นเณรเล็ก
ครับ
2 ปีเป็นโปสตุลัน
ครับ
โปสตุลันเพื่อดูจิตอารมณ์ของคณะ
ใช่
แล้วก็ตัดสินใจแล้วว่าจะไปหรือไม่ไปช่วงนี้ละ ใช่ไหมครับ
ครับผม
จากนั้นเสร็จแล้วเข้าสู่
ปีโนวิสครับ
ปีโนวิสนะพี่น้อง สองขั้นแล้วนะครับ ขั้นที่ 1 คือบ้านเณรเล็ก ขั้นที่ 2 คือโปสโปสเนี่ยเป็นที่ไหนบราเดอร์
ครับ โปสตุลันเนี่ย บ้านของบ้านโปสตุลันก็จะอยู่ที่คามิลเลียนสามพรานนะครับ บ้านนักบวชคามิลเลียนสามพราน
ครับ
ครับผม ก็
เป็นโปส 2 ปี
ใช่ 2 ปี
ที่สามพรานแห่งนี้ใช่ไหมครับ จากนั้นเสร็จแล้วเข้าสู่โนวิสเนี่ย บ้านโนวิสคืออะไร ใช้เวลาในช่วงที่อยู่โนวิสเนี่ยเพื่ออะไรกันแน่นะครับ ช่วยอธิบายถึงบ้านโนวิสให้เราฟังหน่อยนะครับ
ก็จากประสบการณ์ของผมนะครับ ปีที่แล้วเนี่ยผมก็เป็นโนวิสนะครับ เป็นปีโนวิส โนวิสเนี่ยเป็นปีที่ได้รับการอบรมอย่างเข้มข้นนะครับผม
เข้มข้นเลย
ใช่ แบบเข้มข้นเลย
ครับ
ไม่ให้ใช้โทรศัพท์นะครับผม
ครับ
ไม่ให้ใช้โทรศัพท์ แล้วก็ ไม่ได้ติดต่อญาติพี่น้องด้วยนะครับผม อยู่
เข้ม
ครับ อยู่ที่นวกสถาน อย่างของคามิเลียนน่ะจะอยู่ที่โคกวัด จังหวัดปราจีนบุรี
ปราจีนบุรีเป็นนวกสถานของคณะคามิเลียนใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ใช้เวลากี่ปีนะ
1 ปีครับผม
1 ปีเต็ม ไม่ติดต่อโลกภายนอก
ครับ
นะ ไม่ใช้โทรศัพท์
ใช่ครับ
ใช้ชีวิตหมู่คณะใช่ไหม
ใช่
แล้วที่บ้านเนี่ย นอกจากเรื่องพวกนี้เขาเน้นเรื่องอะไรเป็นพิเศษไหม
เน้นเรื่องจิตอารมณ์ครับผม จิตอารมณ์ของคณะครับผม ก็คือการรักและรับใช้ผู้ป่วยนะครับ ก็คณะคามิเลียนของเราเนี่ย จิตอารมณ์ของเราก็คือรักและรับใช้ผู้ป่วยนะครับผม ก็
ถือว่าเป็นหัวใจหลัก
ใช่ ถือว่าเป็นหัวใจหลัก
ก็คือรักและรับใช้ผู้ป่วย ไม่ใช่รักเท่านั้น ไม่ใช่รับใช้เท่านั้น แต่วงเล็บเป็นพิเศษสำหรับผู้ป่วยด้วย
ใช่ เป็นผู้ป่วย ถือว่าเป็นพระพรพิเศษที่เราได้มาโดยผู้ที่ค้นพบไข่มุก เราเรียกว่าไข่มุกนะครับ
ไข่มุกนะ โอเค
ไข่มุกนะครับ ไข่มุกแห่งความรักที่เราก็คือท่านนักบุญคามิโลนะครับผม ท่านเป็นผู้ที่ได้รับพระพรจากพระจิตเจ้านะครับ ให้ท่านเนี่ยมีใจเมตตารักและรับใช้ผู้ป่วยโดยเฉพาะ แล้วท่านก็เลยได้ตั้งคณะคามิเลียนขึ้นมา แล้วโดยทางจิตอารมณ์ของท่านนักบุญคามิโลเนี่ย ผู้ที่ติดตามท่านเพื่อเป็นแบบอย่างใช่ไหมครับ เพื่อเอาท่านเป็นแบบอย่างเนี่ย ก็ได้พยายามเรียนรู้จิตอารมณ์ของท่านนะครับ ปีโนวิสก็เหมือนเป็นการเรียนรู้จิตอารมณ์ในการรักและรับใช้ผู้ป่วย และสิ่งสำคัญก็คือการที่เราเนี่ยมีความสัมพันธ์ส่วนตัวกับพระนะครับผม พูดคุยกับพระ สวดภาวนา เป็นปีที่ต้องยังไงครับผม ต้องตัดสินใจว่า ชีวิตนักบวช
มันใช่ทางของเราไหม
มันใช่ทางของเราไหม แล้วเราก็ใช้ชีวิตให้เป็นนักบวชมากยิ่งขึ้น มีคำกล่าวที่ว่าปีโนวิสเป็นยังไง ตอนเป็นนักบวชก็จะเป็นอย่างนั้น นี่คือความสำคัญ
หมายความว่าในปีนี้จะอยู่กับจิตอารมณ์คณะอย่างเข้มข้น
ใช่
ใช้ชีวิตหมู่คณะไตร่ตรองอย่างถี่ถ้วน เพื่อจะได้ตัดสินใจอย่างดี
ครับ
ดังคำพูดที่บอกว่าถ้าโนวิสเป็นอย่างไรบวชเป็นนักบวชก็จะเป็นเช่นนั้น
ใช่ ใช่
นะครับ อันนี้ก็เป็นระยะทางการอบรมนะ เมื่อกี้เราผ่านมาสามสถานละ สามแหล่งละ บ้านเณรเล็ก ปีโป๊สที่สามพราน โนวิสนะครับ คือโนวิสเนี่ยสำหรับนักบวชก็สำคัญเนาะ ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่พิเศษจริงๆนะครับ
ครับ
แล้วจากนั้นล่ะบราเดอร์ เรามีกระบวนการยังไงอีก นอกจากโอเค หนึ่ง สอง สามละ
หลังจาก
จบโนวิสละ โอเค
แล้วเราก็จะเข้าสู่ชีวิตของการเป็นนักบวชแล้ว ก็คือปฏิญาณ
นี่
ปฏิญาณตัวครั้งแรกนะครับผม
ครับ
ก็ถือเป็นการ อย่างคณะพวกผมเนี่ย ถือศีลบน ถึงศีลบนสี่ประการ
สี่ประการ
ครับผม
คนอื่นเนี่ยถือสาม
ถือสาม
แต่คุณถือสี่
สี่
นี่ โอ้
ก็คือถือความบริสุทธิ์ความนอบน้อม
บริสุทธิ์ ความนอบน้อม
นะครับผม ความบริสุทธิ์ ความนอบน้อม แล้วก็
ความยากจน
ความยากจนครับผม แล้วก็รักและรับใช้ผู้ป่วย
ผู้ป่วย
ครับ สี่ประการ
อันนี้ถือว่าเป็นคาริสมาที่
ใช่
ค่อนข้างพิเศษของคณะเนาะ บราเดอร์เนาะ
ครับ
แล้วกระบวนการนอกจากว่า โอเค เข้าสู่บ้านเณรเล็ก บ้านปีโปส โนวิส แล้วก็เป็นนักบวชปฏิญาณตนแล้ว จากนั้นเสร็จก็ได้ข่าวว่าต้องกลับมาเรียนปรัชญาที่
ปรัชญาที่วิทยาลัยแสงธรรม
ครับ
สามพราน นครปฐม
และจำเป็นต้องเรียนเทววิทยาไหม
จำเป็นครับผม จำเป็น ก็จะมี ถ้าบวชเป็นพระสงฆ์นะครับ ถ้าบวชเป็นสงฆ์ก็จำเป็นที่จะต้องเรียนเทววิทยา
หมายความว่านักบวชคณะคามิเลียนโดยส่วนใหญ่ก็จะเรียนเรื่องปรัชญาและก็เทววิทยาด้วยใช่ไหมครับ
ครับ
ซึ่งรู้สึกคณะคามิเลียนเนี่ยมีการถือปฏิญาณอยู่สองแบบ คือปฏิญาณเป็นนักบวช ภราดานักบวช
ใช่ครับ
ไม่ใช่สิ ภราดาสงฆ์ ไม่ใช่
ไม่ใช่ เป็นภราดาแล้วก็เป็นพระสงฆ์ครับ สองแบบครับผม
มีศีลบนแบบสองแบบใช่ไหมเป็นภราดาตลอดชีพ
ครับ
คือเป็น brother ตลอดชีวิต อีกอันหนึ่งคือเพื่อเตรียมตัวเป็นพระสงฆ์
ใช่ครับ สองแบบ
แล้ว brother จตุครับ เวลาที่เราปฏิญาณตนครั้งแรกแล้วเรารู้สึกยังไงบ้าง
ในวันที่ผมปฏิญาณเนี่ย ในความรู้สึกของผมนะ ผมว่ามันแบบยังไงอ่ะ ผมรู้สึกว่ามีความชื่นชมยินดีเนาะ อย่างแรกเนาะ ที่ตลอดเส้นทางตั้งแต่เด็กเนี่ย นี่คือความฝันที่จะเป็นนักบวชนะครับ ความฝันตั้งแต่เด็กผมเห็นโตมา อุ๊ย คุณพ่อใส่ชุดหล่อ brother ใส่ชุดหล่อ แล้วได้ทำงานที่ตามจิตอารมณ์ของเขานะครับผม และสิ่งสำคัญก็คือการปฏิญาณตนครั้งแรก การปฏิญาณตนครั้งแรกเนี่ยไม่เพียงแต่ใส่ชุดเท่านั้นนะครับ แต่คือการสวมใส่ชีวิตของพระคริสต์เจ้าเข้าไปในตัวเราด้วย นี่คือสิ่งสำคัญนะครับผม ชุดหล่อเนี่ยคือเครื่องหมายภายนอก
ครับ
แต่เครื่องหมายภายในก็คือการรับพระเยซูเจ้าเนี่ยมาเป็นแบบอย่างในชีวิตของเรานะครับ สิ่งสำคัญก็คือผมรู้สึกว่าตั้งแต่นี้ไปนะผมต้องยึดพระเนี่ยไว้เป็นหลักนะครับ นักบวชที่ไม่มีพระเยซูเจ้าเนี่ยไว้เป็นหลัก ก็คือผมรู้สึกว่ามันสูญเสียความเป็นนักบวชไปแล้ว นี่คือความ
นี่นะครับคือนักบวชใหม่ป้ายแดงคณะคามิเลียนนะ ปฏิญาณตนตลอด ไม่ใช่ ปฏิญาณตนครั้งแรกนะ กี่ปีนะ brother ครั้งแรกเนี่ยใช้ระยะเวลากี่ปี หมายถึงว่าปฏิญาณตนแล้วเนี่ยต้องมีครั้งที่สองไหม ครั้งที่สามไหม หรือตลอดชีพเมื่อไหร่ยังไง
จะมีรื้อฟื้นนะครับ จะมีรื้อฟื้นคำปฏิญาณนะครับ ปีละครั้ง
กี่ครั้งอ่ะ
กี่ครั้งล่ะครับผม ก็เราสมมติปฏิญาณตัวครั้งแรกเลยใช่ไหมครับ เราก็จะเรียน philosophy นะครับ ก็คือเรียนปรัชญา 4 ปีนะครับ เรียนปรัชญา 4 ปี ก็ในแต่ละปีเนี่ยเราจะรื้อฟื้นไปด้วย เราจะรื้อฟื้นไปด้วยในแต่ละปี พอเรียนจบ 4 ปี ก็เหมือนกับเทียบก็คือจบ ป.ตรีใช่ไหมครับ จบ ป.ตรี 4 ปีปุ๊บ แล้วเราก็พัก 1 ปีนะครับผม ช่วงนี้เราก็จะปฏิญาณไปก่อน รื้อฟื้นคำปฏิญาณชั่วคราวนะครับ ในแต่ละปี ในแต่ละปี แล้วก็เราก็จะมาต่อปี 5 นะครับ ปี 5 ส่วนใหญ่เราก็เห็น เราก็จะปฏิญาณปี 6 ประมาณนี้ครับผม ประมาณปี 6
คือตลอดช่วงเวลาก่อนที่จะบวชเป็นพระสงฆ์ ก็จะมีการรื้อฟื้นคำปฏิญาณอยู่อย่างต่อเนื่องในทุกๆ ปี ใช่ไหมครับ จนกว่าจะได้เป็นพระสงฆ์ถูกไหม
ใช่
โอเคนะ
จนกว่า รื้อฟื้น คำว่ารื้อฟื้นปฏิญาณเนี่ย คือจนกว่าจะปฏิญาณตลอดชีพครับผม
อ๋อ โอเค หมายความว่ารื้อฟื้นจนกระทั่งจะปฏิญาณตนตลอดชีพ
ใช่
ใช่ไหมครับ ปีต่อปี
ปีต่อปี
กี่ครั้งก็ขึ้นอยู่กับตัวบุคคล
ใช่ครับ
ว่าสามารถไปถึงเป้าหมายได้ไวหรือไม่ไวเนาะ
ใช่
ก็อันนี้ก็เป็นเส้นทางของการเป็นนักบวชคณะคามิเลียนนะครับ แล้ว brother จตุมีอะไรจะฝากถึงบรรดาพี่น้อง คาทอลิกที่เชียงรายก็ดี หรือที่รู้จักไหม หรือบรรดาพี่น้องเยาวชนที่กำลังค้นหาตัวเองอยู่ ว่าอยากจะติดตามพระเป็นเจ้าในกระแสเรียกแบบไหน Brother กระตุกมีอะไรจะฝากไหมครับ
ก็ผมเชื่อว่าทุกคนเคยมีความรู้สึกเดียวกับผมนะครับ ที่ว่าเห็นคน ทุกวันเนี่ยเราเห็นคนลำบาก ลำบากมากมายเนาะ ไม่จำเป็นต้องไปไกล คือแถวบ้านของเรา ญาติพี่น้องของเรา ใครก็ตาม เวลาที่เราเห็นใครสักคนลำบาก เราอยากจะไปช่วยเหลือ ใช่ไหมครับ อยากไปช่วยเหลือ อยากเข้าไปช่วย มีใจที่ เมื่อเรามีความเมตตาสงสาร เราก็มี ทุกคนมีใช่ไหมครับ แต่สิ่งสำคัญคือการแสดงมันออกไป การแสดง บางคนอาจจะ เอ้ย มีเวลาไม่พอ ใช่ไหมครับ บางคนก็มีความรับผิดชอบ แล้วอย่าเลือกที่ว่าอย่าทุ่มเทให้กับช่วยเหลือผู้ป่วยจริงๆ อย่าทุ่มเทให้กับคนที่ลำบากจริงๆ นะครับ ก็คณะคามิเลียนเนี่ย
ก็คือคำตอบ
คำตอบ
โอ้โห
ก็คือคำตอบ
คุณจะบอกง่ายๆ คือถ้าคุณแสวงหาวิธีการรักรับใช้ผู้ป่วย ผู้ขัดสน อย่าลืมมองไปที่คามิเลียน
มองที่คามิเลียน ก็คือคณะของเราเนี่ยพุ่งเป้าไปที่ผู้ป่วยนะครับผมผู้ป่วย
ครับผม
ใครที่ว่า เอ๊ะ ฉันน่ะรู้สึกว่าเวลาที่เห็นคนป่วยเนี่ย หรือเวลาคนที่ลำบาก อยากจะเข้าไปช่วยเหลือ อยากจะเข้าไปพูดคุยนะครับ แล้วก็เอาง่ายๆ ก็คือมีความรักต่อเขา มีความเมตตาต่อเขานะครับ ก็คือขอให้รู้ไว้ว่าความรู้สึกนั้นน่ะ ตรงกับเจตนารมณ์ของเรา
ครับ ก็คือพระเจ้าเรียกคุณแล้ว
ครับ
กรุณาอย่าลืมที่จะตอบรับเสียงเรียกนั้นนะครับ <laughs> โอเคครับพี่น้องครับ แล้ว Brother กระตุกมีอะไรจะฝากถึงพี่น้องอาข่าไหม
Uqduq taq ma, aqyuif aqnyir yawqghaq navluf ngar nar, caqtuq ceuqmuiq laer kur-ir de, aqjeq ha, aqjeq ha, Aqkaqyaq mawr, Aqkaqyaq. Ngar, Aqkaqyaq tae nar, Aqkaq tae nar maqngaeq nya nya de, arnyiq, yawqghaq navluf, oerjeq lawr, yawqghaq navluf ngar siqnya ma, Kaqmiqlir aqbymr nar teu-aq, aqsur ghaq haw nya lar, tsawrmawq tsawrhaq deuq haw-awr, oerjeq laer jawrshar maqdov deuq haw laer aqnar, Irsaqyaq laer kur mae-awr, Irsaqyaq bae cawba de, aqsurghaq heudeuq-anr nuima anr nya laer, Kaqmiqlir-anr bae hawlar de, Kaqmiqlir-anr bae, Kaqmiqlir-anr mrmyawf aqjeq gur nga laer, Kaqmiqlir-anr aqjeq garkawv janr nga laer, ngaq-anr bae ngaeqcawq lar, aqnar Kaqmiqlir-anr gar jav nga laer le nae haw-ir nya mae.
โอเค Brother ครับ สุดท้ายนะครับ ก็ฝากบรรดา สุดท้ายนี้นะครับ ขอฝากกระแสเรียกนะครับ ไว้ในคำภาวนาของพี่น้องด้วยนะครับ คามิเลียนบอกว่าไข่มุกอันล้ำค่าที่พระเป็นเจ้าทรงให้กับนักบุญคามิโล คือการรักและรับใช้ผู้ป่วย ขณะเดียวกันถ้าใครที่อยากจะมีส่วนร่วมในพันธกิจ พี่น้องก็สามารถภาวนาและเป็นกำลังใจให้กับพวกนักบวชคณะคามิเลียนได้นะครับ ที่สุดขอพระเป็นเจ้าทรงอวยพรผ่านทางคำแสดงวิงวอนของนักบุญคามิโล โปรดอวยพรให้พี่น้องทุกท่านประสบความสุขและความเจริญในชีวิต และก็ประสบความสุขและสันติสุขตลอดไปครับ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับ สวัสดีครับ